จาก รับ
ครับก็จาก4วันที่เราได้มาที่วัดมาสวดอภิธรรมนะครับ ก็ผมว่าอ๋อมน่าจะมองลงมา แล้วก็มีแต่รอยยิ้มให้กับพวกเรา เพราะว่าวันนี้เขาได้เห็นแล้วว่าอย่างที่มิกได้บอกไปว่าคนรักเขาเยอะเยอะมากขนาดไหน วันนี้ก็เป็นการส่งเพื่อนของผม ครั้งสุดท้ายเนอะ ผมว่าเขาจะน่าจะเดินทางต่อไปด้วยรอยยิ้มขึ้นไปมองพวกเราอยู่ข้างบน เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็วันหนึ่งขอให้เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่
น้ำหวาน
ก็ค่ะอย่างเหมือนพี่ๆทุกคนนะคะก็ตั้งใจมาส่งพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะในการเดินทางในครั้งนี้
ครับก็สำหรับวันนี้ครับไม่ว่า น้องจะมองลงมาจากที่ไหนจะตื่นจากตรงไหนก็ตามแล้วก็น้องคงรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ได้รู้ว่าคนในประเทศนี้แฟนๆเนี่ยรักน้องมากแค่ไหนครับ
น้ำนะคะ
กันนะครับก็มาส่งเพื่อนนะครับเพื่อนที่เป็นที่รักของเราทุกๆคน ก็ เสียดายตอนที่ว่าที่ตอนทำงานอาจจะไม่เคยได้ร่วมงานกันแบบมีชิ้นงานที่ผลงานร่วมกันนะแต่ว่ายังโชคดีที่เรามีโอกาสได้อยู่ในสังกัดเดียวกันได้มีโอกาสได้เจอกันพบปะสร้างรอยยิ้มให้กันและกัน แล้วก็ วันนี้เชื่อว่าทุกๆคนมาด้วยความรักนะครับอยากมาส่ง คนที่เป็นที่รักของเราเป็นครั้งสุดท้ายก็วันนี้เชื่อว่าเพื่อนของเราน่าจะชื่นใจ แล้วก็เดินทางต่อไปอย่างมีความสุขและมีรอยยิ้มครับ
อย่างน้ำหวานเองมีอะไรอยาก บอกหรืออยากเป็นพิเศษไหมคะสำหรับเพื่อนของเราคนนี้
หมายถึงว่าพี่อ๋อมใช่ไหมคะก็อย่างที่แบบพี่ๆทุกคนได้พูดเนาะไปแล้วว่าถึงความน่ารักของพี่อ๋อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเหมือนทุกคนว่าแบบ มัน ก็เนาะวัย แต่ก็พี่เขาก็แบบ สู้มาที่สุดแล้ว
ส่วนตัวน้ำหวานเองได้ทราบข่าวพี่อ๋อมมีเรื่องของอาการป่วยมาโดยตลอดไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ทราบค่ะเพราะว่าจริงๆอะหวานต้องมีละครที่เล่นกับพี่อ๋อม fitting กันไปแล้วแต่ทีนี้ด้วยความที่พี่เขาป่วยตอนแรกคือกองก็รอ
แล้วที่ผ่านมา
แต่ก็มีการเปลี่ยนตัว
เราได้มีการติดต่อหรือว่าได้มีการให้กำลังใจพี่อ๋อมยังไงบ้างไหม
ก็มีส่งข้อความไปนะคะเพราะว่าอย่างที่ตอนแรกคือเขาก็ยังไม่ได้บอกให้ใครรู้มากใช่ไหมคะพอหลังจากที่ทุกคนรู้หวานก็คือส่งกำลังใจไปให้ใน direct อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตย้อนถามไปวันที่เราทราบข่าวเรื่องพี่อ๋อมเรารู้สึก
ทราบข่าวที่ว่าพี่เขาจากไปใช่ไหมคะก็ตกใจ เหมือนทุกคนเลยค่ะว่าตกใจเพราะตอนแรกอะค่ะด้วยความที่พอรู้ว่าพี่อ๋อมป่วยแล้วรักษาตัวใช่ไหมคะหวานก็คิดว่าเขาน่าจะแบบอาการดีขึ้นแล้วเพราะเหมือนก็เห็นภาพจากสื่อเหมือนทุกคนที่พี่เขาเหมือนไปทะเลใช่ไหมคะก็คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแล้วฟื้นตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเห็นพร้อมกับทุกๆคนเลยก็ตกใจ
วันนี้มาลามีอะไรอยากบอก
ก็ อยากให้พี่อ๋อม เดินทางครั้งนี้นะคะ มีความสุขอยู่ข้างบนไปสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขอยู่ข้างบนแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยจะ นึกถึงแล้วคิดถึงแล้วก็แม้กระทั่งแฟนๆเนี่ยก็ ความทรงจำ ผลงานต่างๆของพี่อ๋อมความน่ารักนะคะจะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไปทุกคนเนี่ยรักพี่อ๋อมมากๆไม่มีใครลืมพี่อ๋อมแน่นอนค่ะ
มีอะไรอยาก พูดอยากบอก ที่แบบว่าได้รับ
ก็ถ้าอยากบอกอ๋อมนะครับก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยแล้วน้องว่า พี่รักน้องไหม แล้วเจอกันใหม่น้อง เท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ